กินอะไรพี่บีวันนี้เมื่อกี้กินต้มเลือดหมูครับผม กับสตรอเบอรี่ปั่นนะฮะสตรอเบอรี่ปั่นนี่มีทุกมื้อ มีทุกวัน ไม่ใช่มีทุกมื้อมีทุกวันนะฮะมันเปิดแต่ตอนเย็นนะแม่งเปิดกลางวันนะผมก็ซื้อกินกลางวันด้วย ชอบกินสตรอเบอรี่ปั่นเป็นโรค เฮ้ย CCGB ครับมาเจอกับ TG13 นะครับของด้านทีมโซซาสนะครับ TG13 ครับโดนเก็บไปเลยก็อยู่คนเดียวครับแล้วปอนซ่าก็ไปเปิดน้องด้านฝั่งไอซุงบริเวณหัวสะพานนู่นเลยครับ ป๊อปครับจังหวะง้างระเบิดหลังเข้ามาจากอินฟินิตี้และชิโนบิครับน็อกดาวน์ทางด้านป๊อปครับอีกหนึ่งคนไปจากด้านทีมโซแซตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้วครับและทางด้านของเบียร์ครับ move มาเล่นบ้านเดียวกับทางด้านของแซมเบ้ครับจากโอนิกส์นะครับผมเข้าชิดมาครับตรงนี้ชิโนบิครับ ระเบิดเปิดไปก่อนครับทางด้านฝั่งปอนไกลๆโดนน็อกไปแล้วเหมือนกันนะครับเป็นทางด้านฝั่งของเดียวมูลใช่ไหมครับเก็บทางด้านปอนนะครับน็อกดาวน์แล้วซ้ำไปเลยนะครับ CCGB ก็เหลือคนเดียวคือเดียวมูลครับที่เก็บปอนไซไปเมื่อกี้ครับ เพื่อนร่วงไป3น็อกแล้วครับผม ชิโนบิครับ แต่ว่า FaZe Clan move มาตรงนี้ครับไปล้อมบ้านของโอนิกซ์ไว้นะครับ ตีบ้านโอนิกซ์เฉยเลยครับ FaZe Clan ครับ จากตอนแรกเหมือนพยายามจะมาแคมป์อย่างเดียวครับแล้วน่าจะมีการ call เกิดขึ้นว่าเฮ้ยบ้านนี้มีคนครับจะตีบ้านมาระเบิดปาขึ้นไปป๊อปใส่กลางอากาศครับทางด้านฝั่งแซมเบ้เนี่ยโดนระเบิดไปก็เหลือประมาณ20แล้วกด first aid อยู่ทุกเกวิ่งปาดมามุมนี้แซมเบ้ไม่รอดนะฮะ เอา และเหมือนจะโดนเคาะมาจากบริเวณระเบียงด้วยครับระเบียงนี้ใครยิงมาครับเป็นทางด้านฝั่งของโนวันน่ารักใช่ไหมครับเมื่อกี้ครับ โดนซ้ายเคาะมาหรือเปล่าฮะอ๋อเป็นทางด้านชิโนบิยิงน็อกนะเจเยอร์ครับ CSC โดนยิงกับทางด้านฝั่งของ VPE ครับหรือว่าแวมไพร์แล้วก็โดดลงมาแบบนี้ TonyK ลงมารับเลยเหรอจ๊ะนะครับลงมาแล้วไม่โดนครับทางด้านชิโนบิครับออกไปปาดยิงทางด้าน TonyK เนี่ยวิ่งวนออกหลังบ้านแล้วกอไผ่ขับรถผ่านมาโดนทางด้านฝั่งของชิโนบิยิงไปเกือบตายขับรถไปเจอทางด้านมิล่ารับด้านหน้าอีกจะขับรถชนเขากอไผ่ครับโดนเจอรับสวนเองชิโนบิโดนน็อกดาวน์ไปแล้วครับรัดไดเก็บได้ entry ไปเหมือนกันนะครับและกอไผ่โดนซ้ำตายไปเลยชิโนบิตรงนี้น่าจะไม่รอดเหมือนกันครับมิล่าขับรถมาช่วยเจอขึ้นมาปาดจาก TonyK ด้วย DP28 เฮดจอดใส่มิล่าล่วงไปอีกหนึ่งเหลือโลแกนยิงกดมาจากทางด้านไกลๆให้ครับ มินีครับผมยิงใส่ระเบียงบ้าน TonyK บอกเฮ้ยรู้แล้วคนสุดท้ายอยู่ทางนี้ฮะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าทางด้านฝั่งของทีม Infinity เนี่ยมีแค่3คนนะครับ ใน สถานการณ์ที่ safe ที่สุดก็คือคิดว่า Infinity ยังเหลืออีก2นะน่าจะ safe สุดนะครับผม ต้มเลือดหมูตอนกลางคืนใช่ครับผมต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมูตอนนี้เลยแหละ ทำไมอ่ะต้มเลือดหมูตอนนี้ผิดตรงไหน มื้อเช้า ไม่เช้าผมตื่นมากินข้าวตอนเที่ยงไปรอบหนึ่งแล้ว เที่ยงวันเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุนมาละ ช่วงนี้เวลานอนเหมือนแบบเหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยคือนอนเร็วครับนอนประมาณแบบช่วงตี 3ตี 4ผมนอนแล้วเดี๋ยวนี้นอนเร็วครับแล้วก็ตื่นเด้งมาเองเลยนะประมาณ7 โมงนะตื่นมาหาอะไรกินครับ อยู่โรงพยาบาลมันมีอะไรกินไงนะครับแล้วโดนซ้ายอ้อมมาแล้วก็อย่างนี้โลแกนก็โดนซ้ายอ้อมมาแล้วเขาขับรถมาแบบนี้ก็เคมายิงกดใส่เข้ามาทางด้านโลแกนแล้วยังไงดีเอ็มอาร์ไฟวนอ้อมหลังไปแล้วโอเวอร์สโนไปโดนทางด้านนายน้อยน็อกดาวน์ครับแล้วลงรถกันมาแล้วสุดท้ายโลแกนโดนทางด้านฝั่งของโนวันน่ารักครับหรือว่า BEER11 เก็บไปนั่นเองนะครับ แต่เสียกอไผ่ไปครับจะไปขับรถชนเขา โอ้โหอย่างเท่ แฟนการ TonyK ครับเป็นน็อกดาวน์ทางด้านไอซุมครับจาก CCBG นะครับ CCGB เฮ้ยรถเฟียสจะแห้งตายเอานะฮะ รถเฟียสจะแห้งตายเอานะครับไอครับไอพยายามจะวิ่งมาช่วยรถเฟียสครับผมแต่โดนเคาะมาจากทางด้านฝั่งของหัวท่อ ตะเกียบนะครับผมน็อกดาวน์รถเฟียสไปคานกลับมาหาเพื่อนนะครับไอดึงรถเฟียสขึ้นมาได้ครับแล้วเติมยาขึ้นมาด้วยครับทางด้านฝั่งของทีมที่ชาร์จมาเนี่ยเป็นทางด้าน KOG ครับเออร์นี่จากเบคอนไทม์ครับไปเก็บทางด้าน TKL ได้1คนก่อนเลยครับเหมือนพยายามที่จะเข้าวงครับสำหรับด้านเบคอนไทม์ครับแยกและยึดท่อตะเกียบคู่ไกลว่าโดน2 fight ครับผมจากทางด้านฝั่ง TKL 1 fight ครับจากด้าน KOG อีก1 fight นั่นเองนะครับ แยก2แบบนี้ไม่ดี smoke อัดรูไว้ปิดไม่ให้ทางด้าน KOG เห็นแล้ววิ่งถอยกลับมา regroup รวมกลุ่มกับเออร์นี่เลยครับทางด้านรถเฟียแล้วก็ทางด้านไอครับส่วนดีทวีเนี่ยแฝงตัวเข้ามาอยู่ด้านหลังของทางด้าน TKL เรียบร้อยแล้วด้วยครับไปเปิดน็อกเจไดได้1คนครับแล้วนี้มุมนี้ครับทางด้านฝั่งของรีวายครับกำลังจะโดนขนาบครับด้านหน้าเออร์นี่ด้านหลังมีทางด้าน D2E ครับแล้ววิ่งมาตรงนี้ปาดมา drop shot ก็รีวายน็อกดาวน์ไอไปได้แต่ว่าเออร์นี่ trade คืนมาอย่างไวเหมือนกันครับ save ทางด้านฝั่งของไอไว้นั่นเองนะครับผม TKL ครับปัญหามาแล้วครับตอนนี้แค่คนเดียวคือทางด้านฝั่งของมัชชุนะครับผมและสุดท้ายเป็นระเบิดจาก D2E ก็เก็บทางด้านมัชชุไปนะครับมัชชุ X ด้วยครับเบคอนไทม์ครับเก็บ TKL ไปแล้วครับจากการโดนรุมถึง2 fight นะครับตัดภาพกันไปดูที่ด้านฝั่งของแสบจัดตรงนี้เหลือแค่คนเดียวคือด้านฝั่งของ โปโลมาโคครับกระโดดลงมายิงหลังใส่ด้านฝั่ง VP ไป2น็อกครับฟุกกับด้านฝั่งของชเวฟครับและเรเวนคอร์ในบ้านโดนน็อกไปเหมือนกันครับจัดวิดเก็บทางด้านฝั่งเรเวนคอร์ให้จากด้านฝั่งของ RQ แจมมาแล้วสโตนปาดมาสุดท้ายเป็นสโตนครับผมยังรอดครับเหลือเลือด1แล้วเก็บทางด้านโปโลมาโคไปได้ครับแสบจัดเก็บ VPE ครับชนะ fight ในการชาร์จบ้านของ VPE มาก็จริงครับเหลือแค่คนเดียวครับแต่ว่าปิดงานไม่ลงสุดท้ายเจอ1เก็บ3ไปครับ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรลอยผ่านหน้าจอไป แบบ <laughs> เหมือนเลยเห็นรถคนเหินฟ้าป่าวะในการที่เคบีรถระเบิดใส่ไฟเดย์ของ KLG ครับตรงนี้ก็ TFM นะครับผมขับรถเข้ามานะครับพยายามที่จะ move เข้า play zone กันมาก็เล่นได้นะขอบ play zone ก็จริงครับแต่ว่าพื้นที่การเล่นอาจจะยากไปนิดนึงครับมันโล่งเหลือเกินครับตัดภาพมาดูโซนซ้ายกันหน่อยครับมุมนี้ครับ บ้านข้างๆกับโซนของแกตก้าครับโดนชาร์จเข้ามาจาก KOG ครับส่วนด้านทีม GW ครับรวมถึงมี Fresh Can มารอแจมด้วยครับดุกดิกครับโดนในด้านฝั่งของ TonyK ยิงตายไปหนึ่งนะครับท่อตะเกียบมีทางด้านเบคอนไทม์รอแจมอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วระเบิดรอยเข้ามาจากทางด้านเบคอนไทม์แจมเข้ามาครับพัฟเฟอร์ในตัวแตกไปเลยครับทางด้านฝั่งของเอนโซอิโนซี่นะครับผมโดนระเบิดแล้วสุดท้ายตายกันหมดเลยครับโดนระเบิดจากด้านเบคอนไทม์แจมรวมถึงระเบิดจากเฟรสแคน TonyK เป็นระเบิดลูกที่2ครับที่ทำ damage หนักๆเนี่ยคือทางด้านฝั่งของเบคอนนะครับแต่ว่าปิดไม่ได้ครับระเบิดลูก2 TonyK เก็บหมดนั่นเองครับและตอนนี้ครับไฟที่อยู่ตรงกลางเนี่ยตายไปแล้วครับเหลือไฟซ้ายกับไฟขวาครับ เบคอนไทม์กับเฟรสแคนกำลังจะเจอกันเฟรสแคนมี3คนครับไม่มีกอไผ่ครับส่วนเบคอนไทม์มีครบ4คนเลยครับ จ่าเทพครับซ่าโนหนึ่งครับจากท่านทีมแซสบอยใช่ไหมครับโซแซสครับผมขออภัยทีมโซแซสครับโดนยิงตายโดย TFM นะครับโอเคซุง TFM ก็พื้นที่เล่นยังเล่นได้ครับแต่ว่า move ยากนิดนึงครับวงต่อไปบีบมาบ้าน RQ น่าจะเล่นง่ายสุดนะครับดูจากพื้นที่ตรงนี้ครับเฟสการเป็นการขยับออกมาถอยห่างจากตัวของ เนินดินข้างหน้านะครับกลัวจะโดนระเบิดหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ เบคอนเอิร์นนี่ไอโอ้โหเติมทรัพยากรกันเพลินกันตรงนี้ครับดันเข้ามาเอาทรัพยากรครับได้ของได้ระเบิดได้อะไรกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าประเด็นคือวงมันเด้งมาหาเขาทั้ง2ทีมด้วยครับถ้าไปตั้งรับโซนขวาก่อนครับก็น่าจะ ลากอันดับได้ดีทั้งคู่ครับแต่ว่าถ้ามาโฟกัสยิงกันเองน่าจะโดนแจมจากมือที่3ที่รอให้2ทีมนี้ประทะกันครับแล้วก็ค่อยเข้ามาแน่ๆครับ ไปดู RQ นิดหนึ่งครับ TFM ครับ RQ ถ้าไม่ปล่อย TFM เลยเนี่ยนะครับยังไงก็ไม่รอดนะครับ แต่ว่าเฟรโซนก็บีบเข้ามาแล้วเหมือนกันครับ RQ เนี่ยใกล้กว่าครับและ MR Fight ครับผมเอาระเบิดไปเปิดน็อกครับ TonyK 11 kill แล้วครับเกมนี้ครับเพิ่งเห็นนะ ระเบิดปาไป MR Fight ก็เมื่อกี้น็อกดาวน์ D2 ด้วย grenade ไป1นะครับระเบิดปาย้ำมาครับแต่ว่าเป็นระเบิดของ D2E ที่ปาสวนออกมามากกว่ามาไม่น่าใช่ระเบิดของด้าน MR Fight นะครับระเบิดปาแลกกันอยู่นั่นเองนะครับ ระเบิดน่าจะหมดแล้วเฟสแกนนะเพราะว่าใช้ไปเยอะเหลือเกินแล้ว smoke ปิดหน้าต่างไว้ปุ๊บครับน็อกหนึ่งแล้ววิ่งใส่มาครับจากทางด้านฝั่งของเบียร์ครับเบียร์บอกเฮ้ยทีมนี้ไม่เอาฮะต้องงัดครับผมเบียร์บอกทีมนี้ต้องงัดว่ะพี่ผมขอล่ะคนเนี้ยนะครับทีมนี้ถือว่าผมขอนะครับ smoke ปิดซ้ายไว้ครับเผื่อกันทางเข้านิดหน่อยครับผมแล้วเข้าชิดมาครับแต่ว่าทางด้านเบคอนไทม์เดน regroup ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนะครับเอมาไฟง้างระเบิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้เป็นระเบิดจริงด้วยครับไม่ใช่ทางด้านฝั่งของ smoke แล้วระเบิดปาอัดเข้าไปครับแต่ว่าไม่น่าโดนใครหรือเปล่าฮะ ดิลมีระเบิดมาจากหลังบ้านเหมือนกันนะครับในบ้านเนี่ยเออร์นี่รอรับในน้อยระเบิดเก็บทางด้านฝั่งไทเกอร์ YG ไปก่อนในน้อยเก็บทางด้านฟรอวัตอีกหนึ่งคนและเป็นด้าน YG เก็บจัดวิดด้วย grenade เหมือนกันสงครามระเบิด TonyK เก็บทางด้านฝั่งสโตน TonyK 12 kill แล้วผม9ที่12 ขึ้นไปแล้วครับตรงนี้ครับทางด้านเฟสแกน TonyK ครับรอคำจากทางด้านหลังให้2คนที่ชาร์จไปเมื่อกี้ ถอยกลับมาแล้วครับ MR5 กับเบียร์ครับ ไม่ชาร์จครับผมปล่อยไว้ก่อนครับมาดู TFM นิดหนึ่ง TFM เนี่ยชาร์จตัวของทางด้านฝั่ง RQ มาครับ โอเคซุงโดนนายน้อยน็อกดาวน์ไปครับ YG โดนซ้ำจากด้านฝั่งของชูบูนะครับ เดี๋ยวสีวิ่งวนซ้ายมาครับคนสุดท้ายแล้วด้วยครับแล้วระเบิดจังหวะพอดี timing ตรงนี้ระเบิดปาไปครับสุดท้ายโดนทางด้านรัชนายช่วยยิงทะลุควันมาให้ครับสามทีมสุดท้ายครับ RRQ ครับผม Fresh Can และ Bacon Time ครับ หายแล้วเลยอาการดีขึ้นแล้วครับผม สี่รอบหน้าอะไรนะ ตุลา3เดือนเกือบๆนะ แล้ว18นี้ รอบไหนครับ18นี้น่าจะเป็น PMNC ป่ะครับ18นี้น่าจะยังไม่ใช่รายการใหญ่นะครับบุรีรัมย์มาแล้วบุรีรัมย์ลงอีกห้องหนึ่งครับ ซีรอบหน้าแข่งยาวด้วยใช่ไหมแข่งยาวใช่รอบหน้าเป็นซีลีกนะครับ spoil ได้อันนี้ และหลังยิงฟรีมาจากรัชนายก็กดมาโดน2คนนอนลายเดียวกันครับไอซ์กับทางด้านฝั่งของ D2E ครับใครวิ่งพากระสุนไปหาเพื่อนไม่รู้แต่ว่ารัชนายบอกขอบคุณมากนะครับและชาร์จมาทันทีครับจากด้านฝั่งของเฟรสแคนครับจังหวะที่โดนด้านฝั่งของ RQ ประกบเข้ามาแบบแซนด์วิชโพซิชั่นแล้วระเบิดปาอัดเข้าไปในบ้านนะเป็นในด้านฝั่ง TonyK ไปเก็บในด้านไอซ์ครับแล้วรถเฟียสระเบิดโดนเอิร์นนี่โอ้โหชีวิตอะไรกันเนี่ยกันเหลือ2ทีมสุดท้าย RQ เข้ามาเป็นมือที่3ครับเฟรสแคนตอนนี้ครับ21 kill รวมครับ TonyK คนเดียว14 kill ครับขึ้นไปเล่นหลังคาบ้านด้วยความมั่นใจครับโดนชุบบูยิงครับผม AWM นัดเดียวฮะ อยู่ตัวครับผมมาไฟดึงขึ้นมาก่อนครับ <coughs> ต่อไปครับผม รัวไปนิดนึงเมื่อกี้เจ็บคอเลย เจ็บคอเลยรัวไปนิดนึง <coughs> เอาละครับเหลือ2ทีมสุดท้ายครับ RRQ มี4คนครบนะครับผมส่วนทางด้านเฟสแกนเนี่ยมี3แล้วเปิดมาเบียร์ครับไปน็อกดาวน์รัชนายครับ ยิงตัวไกลก่อนเลยครับวอชทาวเวอร์ครับขึ้นไปเล่นบนหอคอยนั่นเองครับสำหรับทางด้านฝั่งรัชนายครับโดนสอยตกหอคอยไป1ก่อนนะครับแล้วแยกกันเล่นด้วยครับทางด้านของชูบูครับ ขับรถกลับมาฮะ save teammate ครับแล้ว Just Do It crossfire กันมากันนายน้อยเปิดน็อก TonyK อีก Just Do It ไปน็อกทางด้านฝั่งของเบียร์ได้เหลือคนเดียวคือเอ็มอาร์ไฟไฟน็อกดาวน์ทางด้านฝั่ง Just Do It มา TonyK โดนซ้ำตายจากทางด้านนายน้อยไปก่อนครับ เจอมุม crossfire ตั้งรับอยู่แล้วครับสำหรับ RQ เนี่ยมาตั้งแคมป์ตั้งโซนรอครับตัวเฟรสกันพยายามจะ move เข้า play zone ครับแต่ว่าโดนรับ crossfire ซ้ายขวา2ทางแล้วก็จะโดนชาร์จ3มาเอ็มไฟคนเดียว1-3นะครับ1-3 MR5 เพียง1เดียวนะครับผม MR5 ยังไงเจอซ้ายหันมา2นอน drop shot มาขวายิงจากนายน้อยสุดท้ายเป็นตัวของใครเอ่ย น่าจะเป็นตัวของ ชูบูยิงนะครับ1 kill สุดท้ายนะครับ RRQ กินไก่ไปได้ครับเกมนี้ครับทั้งหมด14 kill ด้วยกันครับแต่เฟรสแคนก็ไม่น้อยหน้าโทนี่บอก14แล้วเอ้าผมคนเดียวก็พอแล้วพี่นะ14 kill เหมือนกันนะ TonyK เฟรสแคนครับ นะครับ